ผมมาถึงที่วัดเขาเต่าแล้วครับ
จากนั้น ก็จะได้
จอดรถที่หน้ากุฏิหลวงพ่อ
เรียนเชิญ เป็นกัลปนาผล
เริ่มงานแล้วนะครับ
ถวาย สมเด็จพระบุรพาจารย์ ของวัดเขาเต่าและ
อันนี้เหรอ อ๋อนี่ของนายก อ๋อ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พิธีก็จะได้กรวดน้ำแล้วก็รับพรในวาระแรก
อ๋อนี่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จากนั้น
คณะครูสมาธิก็นำเอาอาหารมาร่วมด้วยเช่นเดียวกัน
เจ้าหน้าที่
สวัสดีครับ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 ลุงเล็ก มากันครบเลย กราบนมัสการท่านพระครูธรรมานุจารี และรับของที่ระลึก กราบนมัสการท่านพระธรรมวชิราธิการวัดบวรนิเวศวิหาร และกราบนมัสการพระครูสันติธรรมานุยุตวัดป่าวไลย และกราบนมัสการ พระเทพวชิรสุธี เจ้าอาวาสวัดธรรมิการามเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และพระราชเมธากรกวีวัดสนามปราบ สวัสดีปีใหม่จ้าสวัสดีปีใหม่ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ ฝากความระลึกถึงคุณเพชรด้วย เฮงเฮงรวยรวยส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 วย สุขภาพแข็งแรงดีจ้าดีจ้าดีอยู่ คุณแม่ชีประทูหัวหินแห่งวัดสุขสำราญ รองประธานที่ปรึกษาสถาบันพลังจิตตานุภาพ 18 วัดเขาเต่าหัวหิน มาเป็นประธานในงาน เสร็จแล้วพวกเราก็มานั่งกินข้าวด้วยกัน กับญาติโยม อาจารย์ลุงด้วย สวัสดีครับ แล้วก็นี่ป้าแส ท่านเจ้าคุณพระเทพ วชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถวายเครื่องสักการะท่านพระครูธรรมานุจารี ต่อด้วยท่านพระครูสันติธรรมานุวุฒิแห่งวัดป่าบ้านวลัย เจ้าคณะอำเภอหัวหินถวายเครื่องสักการะ เป็นภาพที่งดงามมากนะครับที่มีพระเถรานุเถระ ที่ เคารพศรัทธาในปฏิปทาของหลวงพ่อท่านพระครูธรรมานุจารี ได้มาร่วมกัน ถวายมุทิตาสักการะในวันนี้ครับ ท่านพระครูธรรมานุจารี มีนามเดิมว่าภูลช่างเพียร ท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2484 ที่อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2512 ขณะที่มีอายุครบ 29 ปี ณ พัทธสีมา พระอุโบสถวัดธรรมิการามวรวิหาร โดยมีท่านเจ้าคุณพระเทพสุทธิโมลี หลวงพ่อปิ่น อดีตเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วัดธรรมิการามวรวิหารเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวินัยโสภิต วัดธรรมิการามวรวิหารเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และท่านได้รับฉายาว่าธรรมปฏิทินโน ขออิงหน่อยนะ นิมนต์ครับ วันนี้มีพระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูปนะครับที่เจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็พระคุณเจ้าจากอารามต่างๆนะครับ ทั้งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรี แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งกรุงเทพมหานคร วัดบรมนิวาสวิหารก็มานะครับรวมทั้งหมด 90 รูปด้วยกัน
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนั่นแหละครับ
ท่านเรียนจบชั้นม.3 แล้วก็จบประโยคบาลีไวยากรณ์ 1-2 จบนักธรรมชั้นเอก และได้อยู่จำพรรษาที่วัดธรรมิการามวรวิหาร ส่วนด้านการปฏิบัติธรรมนั้น ท่านได้ศึกษาปฏิปทาทางธรรม จากพระเดชพระคุณพระเทพสุทธิโมลี พระอุปัชฌาย์ของท่าน ครั้นที่ท่านดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชปิยมุนี ในปีพ.ศ. 2516 ถึง 2519 ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดเสน่หา ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เพื่อศึกษาเพิ่มเติม ปีพ.ศ. 2523 ถึง 2524 ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดราชประดิษฐ์สถิตศรีมาราม เป็นเวลา2 ปี เพื่อเรียนครูปริยัติธรรม ปีพ.ศ. 2525 ท่านไปจำพรรษาที่วัดพุทธบูชา เขตบางมด กรุงเทพมหานคร อันเป็นวัดที่มีแนวแถวการปฏิบัติของพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระมหาบุรพาจารย์ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานในยุคปัจจุบัน วัดพุทธบูชาเป็นที่ตั้งของสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา2ด้วย ณ วัดพุทธบูชาแห่งนี้ ซึ่งปัจจุบันมีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิราภรณ์ หลวงปู่สนอนาลโยเป็นเจ้าวาด ท่านเป็นพระมหาเถระสายกรรมฐานผู้สืบทอดปฏิปทาของพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านมีชื่อเสียงด้านธรรมะปฏิบัติ การภาวนาที่เรียบง่าย เน้นการดับความสงสัยเรื่องความสุขในชีวิต และเป็นที่เคารพนับถือของสาธุชนจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานคร
สรงน้ำหลวงพ่อเสร็จก็จะเป็นคิวของอุบาสิกานะครับหรือคุณแม่ชี ตามด้วย ญาติโยม ผมจะถาม ครูบามาจากวัดอะไรนะครับ
วัดหุบชนี
พุทธนีที่ไหนนะฮะ
อยู่ในป่าละโอ
อ๋อ
ตำบลบึงนคร
อ๋อครับผมครับสาธุครับ
ปี 2526 ท่านพระครูธรรมานุจารีได้มาปฏิบัติธรรมและรักษาการอยู่ที่วัดถ้ำเขาน้อย บ้านหนองเตาปูน กุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นวัดที่มีถ้ำอันเป็นสัปปายะในการทำสมาธิภาวนา เป็นวัดที่มีครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นแวะเวียนมาปฏิบัติที่นั่นเสมอ ปีพ.ศ. 2527 ท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดธรรมิการามวรวิหาร อันเป็นวัดต้นสังกัด ซึ่งโดยปกติแล้วท่านจะชอบปฏิบัติอยู่ที่ถ้ำเพื่อค้นหาความสงบจากภายใน อันเป็นแนวทางสมาธิภาวนาตามหลักปฏิบัติมัชฌิมาปฏิปทา การเดินทางสายกลางหรือมรรคแปดหนทางแห่งการพ้นทุกข์ เนื่องจากในวัดมีอยู่หลายถ้ำ เช่นจากยอดเขาลงไปทางทิศตะวันออก จะมีถ้ำลิง ถ้ำค้างคาว เชิงเขาเบื้องล่างด้านทะเล จะมีถ้ำพระ และทางด้านทิศใต้จะมีถ้ำใหญ่เรียกว่าถ้ำสุขสันต์เจริญธรรม วัดธรรมิการามวรวิหาร ตั้งอยู่บนภูเขาที่มีขนาดสูง 245 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ตั้งอยู่ริมอ่าวประจวบ เป็นวัดที่มียอดเขาที่เป็นช่องทะลุโปร่งคล้ายกรอบกระจก ทางขึ้นเป็นบันไดคอนกรีตจำนวน 396 ขั้น ท่านพระครูธรรมานุจารี หลวงพ่อพูน ธรรมปฏิทิโน ท่านได้มาพักประจำที่ถ้ำข้างล่างเขาช่องกระจก จนกระทั่งญาติโยมที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในปฏิปทาการปฏิบัติของท่าน ได้ร่วมกันสร้างกุฏิถวาย และนิมนต์ให้ท่านขึ้นไปพักจำพรรษาที่กุฏิด้านบนเขา ปีพ.ศ. 2553 ท่านได้ออกเดินธุดงค์กับคณะพระสหธรรมิกจากวัดมหาธาตุ ธุดงค์จากทุ่งใหญ่นเรศวรเข้าสู่ภาคใต้ถึงจังหวัดสงขลา แล้วย้อนกลับมาภาคกลางจนถึงจังหวัดสระบุรี ทั้งนี้เพื่อแสวงหาความสงบจากภายใน
นึกถึงพระคุณหลวงพ่อแล้วก็อยากจะเจริญรอยตามหลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นพระที่มีสัมมาคารวะครบถ้วน ไม่อาจจะไป ติสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้และสิ่งนี้คือสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจ ที่มีครูบาอาจารย์ที่เป็นแบบอย่าง มีสัมมาคารวะมีญาติโยมหลายที่งดงาม ในวันนี้ถ้าหากว่าผมได้ล่วงเกินหลวงพ่อ ไม่ว่าจะเป็นทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ด้วยประการใดประการหนึ่ง จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนารู้เท่าไม่ถึงการใดๆก็ตามขอหลวงพ่อได้โปรดอโหสิกรรมให้กับผม และขอบุญบารมีของหลวงพ่อรวมทั้งสิ่งที่พวกผมได้ทำไว้แล้ว ทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคตจงเป็นพลวปัจจัยหนุนเนื่องให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงเป็นมิ่งขวัญเป็นหลักชัยของพระพุทธศาสนาและพวกเราชาวหัวหินชาวประจวบคีรีขันธ์และทุกแห่งที่มาร่วมกันในวันนี้และไม่ได้มาร่วมกัน เพื่อสืบต่อพระพุทธศาสนาที่ยั่งยืนเจริญก้าวหน้าต่อไปขอพวกเรากล่าวสาธุการสามครั้งพร้อมกันครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ก็พร้อมกันนะครับ
อาจาริเยปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมันโยปันเต อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต
ในปีพ.ศ. 2548 ท่านได้เลื่อนเป็นพระครูธรรมานุจารี เป็นพระครูสัญญาบัตร เทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอกเป็นชั้นพิเศษ และยังได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาเต่า ตำบลหนองแก่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขณะนั้นวัดเขาเต่ากำลังอยู่ในสภาพทรุดโทรมลง และท่านได้ทำการพัฒนาวัดถนนหนทางศาลาและกุฏิสงฆ์ ทำให้วัดเขาเต่ามีความเจริญมากจนถึงปัจจุบัน ปี 2553 ท่านได้สนับสนุนอาจารย์วุฒิกรสถานธรรมองอาจ ให้มีการก่อตั้งสาขาสถาบันพลังจิตตานุภาพ เป็นสาขาที่ 18 ประจำอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยการเริ่มสร้างอาคารครูสมาธิ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ได้มาเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อปีพ.ศ. 2555 จนถึงปัจจุบัน นับเป็นเวลา 17 ปี
เว้นแต่มีกิจธุระจำเป็น คุณรุ้งครับสิธร รักเมธี เป็นผู้ที่ดูแลเรื่องปุริสาสมาธิพาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อสวดมนต์เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เหมือนกัน
ต่อมาในปี 2556 ท่านพระครูธรรมานุจารี เจ้าคณะตำบลหัวหิน ได้รับการแต่งตั้งขึ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอหัวหินฝ่ายธรรมยุต และในปีพ.ศ. 2564 เนื่องจากท่านมีอายุครบ 80 ปี มหาเถรสมาคม จึงมีมติแต่งตั้งพระครูธรรมานุจารี เจ้าอาวาสวัดเขาเต่า เจ้าคณะอำเภอหัวหินฝ่ายธรรมยุต เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฝ่ายธรรมยุตต่อมา
ครูสมาธิ ใกล้จะหมดครอบครัวแล้วมั้งอาจารย์ตอนนี้ที่มาเรียนสมาธิครับ ใกล้ยัง
ยังมีครับยังมีครับ
มีเหลือ อาจารย์นุ่มครับ วันเพ็ญสุขนิรันดร์ รอบนี้อาจารย์นุ่มก็เตรียมข้าวสารมาให้หลวงถวายหลวงพ่อเพื่อเป็นอะไรนะเป็นทานใช่ไหม อ๋อ สาธุสาธุ เป็นที่บุญกุศลนะ สาธุครับ รับของที่ระลึกด้วย รับของที่ระลึกด้วยครับสาธุ
นี่ สาธุครับ สาธุ สาธุ นี่โอชินนะครับ อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ สาธุครับ รับของชำร่วยด้วยนะ สาธุครับ สาธุ สาธุครับ นี่ก็ศิษย์ครูสมาธิของเรานะครับ FC Facebook ผมด้วยเนี่ย <laughs> สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยครับ สาธุ มาสวดมนต์ด้วยนะวันที่9นะ ครั้งที่แล้วก็อยู่ครบนี่เนาะ อ๋อ สาธุครับ นู่น นู่น เนี่ย นางฟ้าตัวจริงเนี่ยมีชีวิตอยู่ นางฟ้าตัวจริง มีชีวิตอยู่ อันนี้คุณตุ๋ยนะครับ แม่ครัว เชฟมือหนึ่ง เรื่องทำอาหารอีสานเนี่ย ฝีมือสุดยอด นึกว่าทำเป็นแต่อาหารอีสาน อาหารฝรั่งก็เป็นนะหลวงพ่อเนี่ยนะ ตอนนี้ทำหน้าที่พี่เลี้ยงอยู่ครับหลวงพ่อคนนี้กำลังสำคัญเลย สาธุ สาธุ ครอบครัวอาจารย์วิชัยพินิจนะครับ มาสวดมนต์กันเป็นประจำ นี่แม่ครัวเราเอง สาธุครับ สาธุครับ โมทนาบุญด้วยนะ เจอกันวันที่9นะ หนังสือไม่มีแล้ว เป็น มัคคทายก ไวยาวัจกรของทางวัดเขาเต่านะครับ ซึ่งท่านได้อุปถากดูแลวัดนี้มานมนานแล้วนะครับ จนถึงปัจจุบัน แม้ว่าสุขภาพท่านจะไม่ดี แต่ท่านก็ไม่เคยขาดการให้ทาน สาธุครับ สาธุครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับลุงอิ่มครับ สาธุครับ ป้าแสครับ อันนี้เป็นผบ.ของลุงอิ่มอีกทีหนึ่ง หลายท่านคงคุ้นนะครับกับป้าแส ท่านดูแลโครงการพระราชดำริของพระพันปีหลวงอยู่นะครับ คือโรงทอผ้าบ้านเขาเต่า ถวายให้หลวงพ่อว่างั้น
ศิษยานุศิษย์แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ภายในวัด บวชการศึกษาให้ผมด้วยนะหลวงพ่อ
อีกกี่ปีถึงจะได้บวช โอ้สาธุสาธุ ปีนี้อ๋อ ดีแล้วลูกสาวจะเข้าตำแหน่ง คุณตูนนะครับ คนสุดท้าย ตามด้วยครูบาโอนะครับ คนที่ดูแลการจัดงานในวันนี้อยู่เบื้องหลังการจัดงานทั้งหมดนะครับสำหรับครูบาโอ ปัจจุบันท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขาเต่าของเราขยันนะครับองค์นี้ แล้วก็พระที่เป็นพระอุปถากคอยดูแลหลวงพ่อ เฝ้าเรียกว่าเฝ้าหลวงพ่อตลอด24นอนกุฏิเดียวกันด้วยนะครับครูบาอนุสรณ์ สาธุครับสาธุ นะครับหลวงพ่อท่านก็จะ แจกทานนะครับให้กับพี่น้องชาวเขาเต่าและผู้คนทั่วไปที่มาในงานวันนี้
งานทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำนั้นต้องพิจารณาใคร่ครวญให้ถ่องแท้ก่อนที่จะลงมือทำ เข้าถึงเข้าใจแล้วก็พัฒนา วัดก็เช่นเดียวกัน ต้องอาศัยคนหมู่ชนทั้งหลายที่เป็นเจ้าของศาสนาและวัดต้องช่วยกันดูแลต้องช่วยกันรักษาต้องช่วยกันประพฤติปฏิบัติธรรมรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ ถ้าไม่มีญาติโยมพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรเท่านั้นที่ช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ก็เพราะอาศัยพุทธบริษัทสี่ทั้งนั้น พุทธบริษัทสี่ จึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่พวกเราชาวพุทธทั้งหลายเป็นพระเป็นเณรเป็นชีเป็นสามเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ต้องช่วยกันตรงนี้ช่วยกันดูแลวัดดูแลพระพุทธศาสนา ถ้าพวกเราทำกันได้อย่างนี้ พระพุทธศาสนา ก็จะเป็นที่พึ่งของเราได้ตลอดไป นิสัมมะกระนังเสยโยใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่าพระครูธรรมานุจารี
ใกล้ๆกับวัดเขาเต่า เรียกว่าใต้ร่มโพธิ์ของหลวงพ่อได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้มาสร้างคุณงามความดีทำบุญทำกุศลร่วมกันครับ